อ่ะไปต่อนะครับ ข้อที่สี่ผ่านไปข้อห้าข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่แบบเขาเรียกว่าถ้าน้องๆรู้เนาะ มันเอาไปใช้ได้อีกหลายข้อเลยหลายหลายหลายรูปแบบเลย นะครับสามารถไปประยุกต์ได้เลย นะเพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของ เลข ยกกำลังถูกไหม ซึ่งการแก้เลขยกกำลังง่ายนิดเดียวครับแก้สมการที่เป็นเลขยกกำลังหรือการเปรียบเทียบเลขยกกำลังก็แล้วแต่เนี่ย มันทำได้สองวิธี ก็คือวิธีแรกเราเรียกมันว่าการทำ ฐาน ให้เท่ากัน อ่าทำฐานให้เท่ากัน หรือ ทำกำลัง ให้เท่ากัน สองวิธีแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยใช่ไหม ไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นไปดูฮะกอไก่ถึงงองู นะครับเราจะทำฐานให้มันเท่ากันดีหรือทำกำลังให้มันเท่ากันดี นะครับวิธีวิเคราะห์ง่ายๆมากเลย ถ้าอันเนี้ย มันเป็นเลขเอ่อเขาเรียกว่าเลขพหูคูณของสองอยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นน้องๆทำฐานให้เท่ากันแล้วจบเลยไปดูว่ากำลังใครเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับไม่ยากเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ก็เลยจะเลือกทำฐานให้เท่ากันโอเคไหม ทำฐานให้เท่ากันครับเวลาทำ จัดเลยฮะ ตัวนี้ไม่ต้องทำนะ เสร็จแล้ว เนาะเพราะเป็นฐานสองเรียบร้อยแล้วแต่ตัวอื่น นะครับต้องทำนะครับต้องทำทำยังไง นะก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลขฐานเนาะพี่บอกให้ทำเลขฐานเพราะฉะนั้นเลขแปด นะพี่จะเปลี่ยนไปเป็น สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณอีกสองเป็นแปดถูกไหมครับ นะเลขแปดก็คือสองคูณกันสามครั้ง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คือสองยกกำลัง สามนั่นเอง นะครับสองกำลังสาม สองกำลังสามนี่คือแปดเพราะฉะนั้นเรามีเลขหกสิบ ถูกไหมเป็นเลขกำลังเพราะฉะนั้น น้องก็เอาเลขหกสิบตัวนี้ นะครับ เลขหกสิบตัวนี้ วงกลมนิดนึงอ่ะ วงกลมนะฮะ ตรงหกสิบนิดนึงแล้วเราลากมันมา ปื๊ดมาอยู่ตรงนี้ มันจะกลายเป็นกำลังหกสิบ อ่าเห็นไหมครับ แปดอีกทีนึงนะแปดเปลี่ยนเป็นสองกำลังสามแล้วนะ กำลังเท่าเดิมนะครับหกสิบเอามาแปะไว้ด้านนอก ถ้าพี่เขียนแบบนี้หมายความว่า ให้จับ นะครับกำลังมาคูณกันได้เลย ก็คือสามคูณหกสิบเป็น สองยกกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนฮะ ได้ละ จบละหนึ่งตัว นะครับ แต่แน่นอนว่ากอไก่ห้ามตอบละ เพราะเขาถามว่าเลขใดมากสุด อันนี้ไปสองกำลังร้อยแปดสิบละ อันนี้แค่สองกำลังยี่สิบห้าถูกไหมฮะ ตัดกอไก่ทิ้งไปก่อน ขอไข่น่าจะเข้าเข้าเข้าลุ้นอยู่ ต่อไปตัวต่อไปนะครับ มาดูข้อเลขคอควายเลขสี่ เลขสี่สามารถเปลี่ยนเป็นสองคูณสองได้ หรือก็คือสองกำลังสองนั่นเอง ทำเหมือนเดิมเลยครับ เอากำลังเจ็ดสิบห้าวิ่งมาหา นะครับ ตรงนี้ ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าด้านนอก เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมไหม แล้วก็ กลายเป็น สอง ยกกำลังเท่าไหร่ครับ เอาสองคูณเจ็ดสิบห้านะครับ สองตัวนี้คูณกันได้เลย เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ อ่า ยังน้อยกว่าข้อขอไข่ เพราะฉะนั้น ข้อขอควายก็ผิดไหม ผิดนะครับ ยังไม่ใช่นะ นะ สุดท้ายละ งองูครับ ทำเหมือนเดิมอีก เช่นเดียวกันนะครับ ก็เปลี่ยน สิบหก เป็น สองคูณสอง เป็นสี่ สี่คูณสอง เป็นแปดนะครับ แล้วแปดคูณอีกสอง เป็นสิบหก นะครับ เป็นสิบหก เพราะฉะนั้น สิบหก ก็เลยเราเปลี่ยนแล้วเป็น สองกำลัง สี่ ได้เลย นะครับ จากนั้นนำกำลัง สี่สิบ นำกำลัง สี่สิบ นะครับ วิ่งมา ปื๊ด วางไว้ ข้างนอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะ ก็จะได้ สอง ยกกำลัง สี่ สี่ สิบหก ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เกือบครับ เกือบไป แต่ยังสู้ขอไข่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่นั่นเอง อ่า ข้อขอไข่นั่นเอง นี่ตอบได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า พี่ติ๊ก นี่ไว้นิดนึง ตอบข้อขอไข่ โอเคไหม